น้องเมย ชาแนล ค่ะ สิพามาเบิ่งอ่า ช็อตนี้คลิปนี้ก็คือสิมาเบิ่งควายค่ะ ควาย ควายมีแต่ตัวงามๆป๊าดควายตัวนี้คืองามแท้นี่สวัสดีค่ะ
แบบใดเนาะ
<laughs> ขอถามหน่อยค่ะ ไอมาถ่ายคลิป ควาย อ่า ตลาดควายค่ะ
แม่เรามาถ่ายคลิป
เห็นอ่า
มาให้รายละเอียด
ค่ะเห็นอ่าเห็นควายคู่นี้คืองามแท้สนุก เข้าหูเข้าตา ก็เลยสิ อ่า ขอถ่ายให้ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งค่ะเพิ่นได้จักปีแล้วค่ะ
สองปีสองสามเดือนนี่แหละครับ
สองปีสองสามเดือน อ๋อ เป็นตัวผู้ตัวแม่นี่
ตัวแม่ครับตัวแม่
โอ้ เป็นตัวแม่ เบิ่งเอาเด้อค่ะพี่น้อง งามบ่ งามทั้งคู่เลย ควายค่ะควาย ควายงาม พันธุ์ดีค่ะคุณ แข้งขาเพิ่นก็ดีค่ะ ลำตัวหนาค่ะ ค่ะ
แล้วนะออกออกโทรทัศน์
ออกโทรทัศน์ ออกโทรทัศน์ค่ะ
ดาราไม่ออกโทรทัศน์
<laughs> เป็นดาราแล้ว
เป็นดารา
งามอีหลีค่ะควายคู่นี่
มันตัวละจังไดล่ะดารา ผู้นี้แสนแปดครับ
บ่แพงนี่คุณพ่อบ่แพงนี่นี่ราคานี่
คนละเก้าหมื่นห้าครับ
ควายงามอีหลีค่ะโอ้เพิ่นงามหลายเพิ่นมึงดู งามพ่อ ดาราค่ะ ดารา
นี่สายเพชรอุดรครับตัวนี้
สายเพชรอุดรค่ะ เพิ่นว่า เบิ่งเด้อค่ะพี่น้อง อ่ะ เอฟ ซี ท่านใดสนใจนะคะ ควายงามพันธุ์ดีค่ะ แข้งขากะใหญ่ ลำตัวกะหนาค่ะ นี่ เบิ่งอ้วนดีค่ะ ควายเพิ่งได้สองปีกับสามเดือน เพิ่นว่า ตัวละเก้าหมื่น ตัวละเก้าหมื่นกว่า
สวยงามเลย
งามอีหลี
ขาคุยละอยู่ขาคุย
เก้าสิบค่ะเก้าสิบ โตละเก้าสิบ
บ่มีบ่หุ่นหยังครับ
คู่นี้แสนแสนกว่าค่ะ แสนแปด
ร้อยยี่สิบแปดกับร้อยสามสิบครับตัวนี้ร้อยยี่สิบแปดตัวนี้ร้อยสามสิบ อยู่กันเส้นตัวสองเส้น วัดวัด
ให้รายละเอียดเพิ่นเนี่ยค่ะ
ครับ
ควายบ้านไหนคันสิติดต่อได้ไสคันเพิ่นสนใจ
เว้ยมาทางอำเภอกูแก้วครับอยู่บ้านน้องแขครับ ครับเบอร์โทรศูนย์หกสองห้าเจ็ดหนึ่ง สามสองสี่สี่ครับผม
เบอร์โทร ย้ำ
ศูนย์หกสองห้าเจ็ดหนึ่งสามสองสี่สี่ครับ
ค่ะคันสิติดต่อเพิ่นได้เด้อค่ะ เอฟ ซี อ่าที่กำลังเบิ่งอยู่นี่ อยากได้ควายงามพันธุ์ดีค่ะ ราคากับพอฟังค่ะ
ครับแข้งขาดีครับ
แข้งขาดีลำตัวน้ำตัวดีค่ะหน้าตาสวย ควายเพิ่งได้ สองปีกับสามเดือน ลำโตดีค่ะ เอฟ ซี ท่านใดสนใจนะคะน้องเมย ชาแนล เด้อค่ะติดต่อสอบถามเพิ่นได้ที่เบอร์โทรเพิ่นให้อยู่ในคลิปนี่แหละค่ะ ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดถูกใจกดกระดิ่ง แล้วก็กดติดตามเด้อค่ะ น้องเมย ชาแนล ค่ะ ขอฝากควายงามค่ะ ที่ท่านใดสนใจอยากได้ควายงามก็มาเบิ่งเอาค่ะ อยู่ตลาดนัดอ่าในขณะนี้ก็อยู่ตลาดนัด บ้านสุมเส้าหนองนาไฮ โนนสะอาดค่ะ สิให้เบิ่งชัดๆสิให้เบิ่งชัดๆค่ะพี่น้อง งามอีหลี สนใจติดต่อสอบถามต่อราคาได้เด้อค่ะ
ครับรถได้ต่อได้ครับ
ค่ะ ต่อกันได้ค่ะ ราคาเพิ่นห้องก็อยู่ที่เก้าสิบ ตัวละเก้าสิบค่ะ ถ่ายเบิ่งคักๆชัดๆค่ะ งามอีหลีค่ะ งามอีหลี ลำต้นลำตัว ควายแม่สาวอยู่ค่ะ ขอฝากด้วยค่ะ ขอขอฝากน้องเมย ชาแนล
ตัวนี้แสนแปดครับ เดี๋ยวผมเลยครับ
ควายงามนะคะควายงาม งามอีหลีค่ะ เข้าตาถ้าผู้ใดอยากได้ไปเลี้ยงไปดอม ไปเฮ็ดแม่พันธุ์ค่ะ เอาไปเป็นแม่พันธุ์ เอาไปไว้ต่อยอดก็ได้ค่ะพี่น้อง ราคากับพอฟังค่ะ ตัวละเก้าหมื่น ค่ะ
แต่ว่ามัน แต่ว่ามันบ่มีเงินเขาถือ
พ่อ งามนี่พ่อ ควายคู่นี้งามเด้
เพิ่นมาแล้วบ่เห็นบ่ เพิ่นมาแล้วบ่
ค่ะ ผู้ใดอยากได้สนใจมาเบิ่งเอาเด้อค่ะ
เดี๋ยว โค้งอย่างเดียว เนาะ คือเดี๋ยวคน เนาะ
ตลาดนัดโคกระบือค่ะพี่น้อง ฝั่งนี้มันฝั่งควาย ค่ะ ควายงามค่ะพี่น้องควายงาม ค่ะขอฝากด้วยเด้อค่ะ ขอฝากช่องน้องเมย ชาแนล ด้วยเด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดถูกใจกดติดตาม ให้น้องเมย ชาแนล ด้วยเด้อค่ะถ้าผู้ใดอยากได้ควายงามเด้อค่ะควายงามพันธุ์ดี สนใจก็มาเบิ่งเอาเด้อค่ะ ติดต่อ อ่าเบอร์โทรที่เพิ่นบอกไว้ในคลิปนี่ล่ะค่ะ ค่ะค่ะสำหรับคลิปนี้น้องเมย ชาแนล ก็สิขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนพ้อกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ